โอเค ต่อนะครับ คนถ่ายเนี่ยก็เอาจักรยานซื้อจักรยานไปหลายคันมากเลยนะครับจักรยานเด็กจักรยานเสือหมอบจักรยานเสือภูเขา เอาไปแบบซื้อไปใช้งานซื้อไปขายต่อก็มีนะครับ ตอนนี้ จอดอยู่คันหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้าน เสือหมอบ แล้วก็ภูเขาอีก2 คัน วินเทจด้วยในตัวนี้พานานะครับ พานา26 นิ้ว อันนี้เป็นเหล็กนะครับ ร้าน Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะก็อยู่ทางเข้าวัดไร่ขิงนะครับถ้าเกิดท่านใดมาไม่ถูกก็ ค้นหาใน Google ได้นะครับ พิมพ์ว่า Landbike พุทธมณฑลสาย 6นะ ก็จะมีหลากหลายคันนะครับ ให้เราเลือกชม ผมว่า ได้ทุกคันนะ ถ้าอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับเด็กหน่อย สำหรับปั่นกับเด็กนะ ให้เด็กซ้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะป้องกัน ขา เข้าซี่ล้อได้ครับ บางคันจะเป็นแฮนด์ตรง บางคันจะเป็นแฮนด์โค้งนะครับ ถามส่วนตัวผมนะ ผมชอบแฮนด์ตรงมากกว่านะครับ ส่วนน้นก็จะเหมาะสำหรับแบบ มันยกขึ้นมาหน่อยนะแล้วแต่ว่า จริตแต่ละคนชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็แม่บ้านเหมือนกัน แต่พิเศษ พิเศษยังไง เป็นเหล็ก <laughs> เป็นเหล็กแล้วก็ กิ๊กเก๋ไม่เหมือนใคร ขาตั้งวางข้างหน้านะครับ วิกตอรี่ยางล้อวิกตอรี่ แปลกตรงที่ว่าตะกร้าใหญ่มาก เป็นดิสด้วยนะครับ ดิสหน้า ดิสหน้า เกียร์หน้าเกียร์เดียว อันนี้ทำเป็นหน้าปกนะ พวกนี้พร้อมใช้งานหมดเลยนะครับ พร้อมใช้งานหมดเลย แล้วก็จะมีด้านในนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ capture หน้าจอแล้วก็ทัก มาที่ Landbike ได้เลยนะครับ สามล้อก็ยังมีนะครับสามล้อก็ยังมี สามล้อ ก็จะมี ที่เป็นเหล็กก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็นี้จะถูกหน่อยราคาจะถูกหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะครับผม สนใจจักรยานแม่บ้านนะครับย้ำนะครับ ไม่เกินวันพุธนี้300กว่าคันนะครับผม300กว่าคันใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังก็ ให้สิทธิ์คนที่มาก่อนนะครับ300คัน จักรยาน มีครบนะครับจบที่เดียวนะครับผมเปิดบินแรก5คันนะครับเปิดบินแรก5คัน ราคาส่งทันที นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผม เห็นบอกว่าทาง Landbike โอ้ลืมไป ทาง Landbike นะครับ จากเหตุ ประสบภัยที่เชียงรายนะครับ ก็ทาง Landbike ก็ ช่วย สนับสนุนช่วย อุปกรณ์เครื่องครัวนะ แบบว่าไป เป็นรถ กระบะเลย นี่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับกับ ผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนะครับทาง Landbike ก็จัดส่ง อุปกรณ์ เครื่องครัว หม้อ ชาม กระทะ จัดส่งไปให้ทาง ผู้ประสบภัยนะครับผมก็ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งนะ รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ถึงไม่ได้มากก็น้อยแต่ก็คนไทยด้วยกันนะครับ ก็ ขอบคุณสตอรี่นะขอบคุณสตอรี่ก็ขอบคุณจากใจนะครับ กับสิ่งดีๆที่ทาง Landbike ได้มอบให้นะครับผม ไม่ได้คาดหวังไม่ได้อยากได้อะไรแต่ก็รู้สึกว่า ทำด้วยใจนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณ Landbike ครับขอบคุณครับ